บรรจงศิลป์ท่านผู้ชมที่เคารพ จะรับบทบาทการแสดงเป็นอะไรนั้นติดตามชมครับ
ขอ ฝากสำเนียง เสียงสนอง รับใช้พี่น้อง ได้นะ คุณแม่ก็มี คุณพี่ก็มา อย่าด่วนนายหน้า ฝากไว้ หนูเป็นน้องใหม่ เพิ่งมา ขอความเมตตา จากใจ ขอ ส่งสำเนียงเสียงนิ่มๆมาแจกรอยยิ้มทั่วยานขอเพียงศรัทธา ในหน้าเป็นทานโปรดจงสงสารเลื่อมใส ยังไม่กระเดื่องได้เรื่องแสดง ขอชี้แจงจะ จุน ให้ท่านอำนวยช่วยเกื้อหนุน ของดีสมดุลใช้ได้ ขอกราบคนดู หนูมาอ่อน ฝากชื่อ อิงออนด้วยใจ ยังไงก็ฝากพวกเราสองคนไว้ด้วยนะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
จ้า
น้องปาล์มนะครับน้องปาล์มกับคุณยายนะครับตอนนี้คุณแม่จะกลับบ้านแล้วนะครับให้ไปรอที่รถพ่วงด้วยนะครับ
น้องปาล์มไปหาคุณยายด้วยนะ
นะครับน้องปาล์มนะครับไปหาคุณแม่นะครับ
หาคุณแม่
ครับผมตอนนี้คุณแม่รออยู่ที่รถพ่วงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ตัวของสาวเองก็มีชื่ออยู่แล้วค่ะ ว่าดวงเดือน ส่วนตัวของสาวเองก็มีชื่ออยู่แล้วค่ะว่าดวงดาว พวกเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ มีอาชีพเก็บของป่าขายเนี่ยแล้วยังมีเพื่อนบ้าน ที่ชื่อว่าพวงปะ ทุกวัน พวกเราเนี่ยจะไปเล่นด้วยกันทุกวัน วันนี้ก็เช่นกัน เธอไปด้วยไหม ไปสิ ปกติเราก็ไปด้วยกันอยู่แล้ว ถ้างั้นก็รีบไปกันเถอะเนาะ รีบไปดีกว่า เดี๋ยวพวงรอ จ้า ขยับจังหวะให้หน่อยนะ พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จังดอลลาร์ก็พอได้ การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยถ้าเรือก็ดอยมาไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือแทงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขามีที่สตังค์เขาบ่หูเอียงก็พากันเข้าไป มาฟังตัวฉันมาเราที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายที่เห็นจากใจพอแต่พึ่งพาอยู่ ระวังน้ำใจจากพี่ชายด้วยนะคะ เสียงคนลือแทงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขามีที่สตังค์เขาบ่หูเอียงก็พากันเข้าไป มาฟังมาลำมาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายที่ได้เห็น พอไม่ถึงอายุ ต้องขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่บุญด้วยนะคะ รีบไปดีกว่า
จากบทบาทการแสดงทางหน้าเวทีของศิลปินนางเอกน้องใหม่ทั้งสองดวงครับพระคุณท่านที่เคารพฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์แล้วกันครับมิตรรักเป็นที่เคารพอะไรจะเป็นข้อถอดใจความจากในท้องเรื่องกำเนิดหัวเวียงติดตามอย่าเพิ่งลุกหนีที่จากไปไหนกันนะจ๊ะ